สวัสดีครับก็มาเจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้นะฮะกับโค้ชต้านะครับ เอ เอฟ ซี B Lesson นะครับกับน้อง
ภูมาอายุหกขวบนะครับ
นะครับน้องภูมาอายุหกขวบนะครับ วันนี้เราจะมาตอบคอมเมนต์นะครับด้านบนกันนะครับว่าเตะบอลอย่างไรให้ ฟุตบอลแรงนะครับนะอย่างแรกเนี่ยก็เป็นเรื่องของ กล้ามเนื้อนะครับที่ช่วยนะครับในการเตะฟุตบอลให้มันแรงๆนะครับ ก็กล้ามเนื้อนะครับจะต้องแข็งแรงนะครับ เช่นนะครับ เราฝึกให้กล้ามเนื้อนะครับแข็งแรงก็จะช่วยในการที่จะเตะให้ฟุตบอลเนี่ยแรงขึ้นนะครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นเรื่องของเทคนิคนะครับการเตะหรือการวางเท้านะครับ เทคนิคการวางเท้านะครับนะ อย่างเช่นนะครับนะการวางเท้าเท้าหลักเนี่ยเท้าหลักนะครับคือเท้าที่ไม่ได้สัมผัสบอลเรียกว่าเท้าหลักนะครับเท้าหลักวางขนานกับบอลปลายเท้าชี้หาเป้าหมายนะครับย่อเข่าลงเพื่อจัดสมดุลร่างกายนะครับส่วนเท้าที่สัมผัสบอลเบี่ยงออกจากข้างหลังนะครับเบี่ยงจากข้างหลังนะครับล็อกข้อเท้านะครับ ล็อกข้อเท้าตรงจุดนี้นะครับให้แน่นเหมือน เหล็กเลยนะครับ ให้แน่นๆเลยนะครับปลายเท้าชี้ลงพื้นที่สุดนะครับเหวี่ยงขาจากข้างหลังเตะเข้าไปตรงกลางบอลนะครับ เสร็จแล้วก็เหวี่ยงเท้า follow through ตามบอลไปนะครับปึ้งแบบนี้นะครับโอเค นะครับ เดี๋ยวนะครับมาชมนะครับน้องภูมานะครับสาธิตการเตะฟุตบอลแรงๆนะครับ นะฮะโอเค เอาน้องภูมาพร้อมพร้อมไป โอเค good
โอ้โหชนไม้
นะครับมาเอามาอีกลูกนึงลูกมาอีกลูกนึงครับ เยี่ยมมาก โอเคเหวี่ยงขาแรงๆเลยลูกต้องเหวี่ยงขาแรงๆล็อกข้อเท้าให้แน่นนะครับวางเท้าดีๆพร้อมไป โอเค good อ่ะน้องภูมามานะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
เจอกันคลิปหน้า